สวัสดีครับวันนี้ทางช่องตองแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ เป็นพระราหูนะครับ ราหูอมจันทร์นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ จากกะลาตาเดียวนะครับ นี่นะครับ ลูกแรกนะครับ ลูกค้าส่งกะลามาให้แกะนะครับ เป็นราหูแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับนี่นะครับ ตาก็จะใหญ่ๆนะครับ ตัวจะอวบๆอ้วนๆนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ มาดูลูกที่สองนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าตามันตัวนี้เรียกว่าตา ตัวนี้เรียกว่าปากนะครับ ถ้ามีตรงนี้อันนึง ตรงนี้อันนึงเขาเรียกตาเดียวนะครับ แต่ถ้ามีตรงนี้อันเดียวไม่มีตรงนี้เขาเรียกว่าตาบอดนะครับ นี่นะครับ มาดูลูกที่สองครับ รายละเอียดนะครับ ลูกค้าส่งกะลามาให้แกะนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ